ใต้ภูเขาหิมะขาวพร่างพรายมีนครแห่งแสง ถนนสายคริสตัลเปล่งประกาย สะท้อนแสงรักล้อมหัวใจ ทุกคน ส่วนดอกไม้เรืองแสงพลิ้วไหวสายลมอ่อนโยน ราวบทเพลงสวรรค์ต้นไม้สูงเรียงรายราวเพชรอันนิรันดร์บรรยากาศงดงามเกินใดเปรียบปาน นี่คือทะเล นครแห่งแสงอันศักดิ์สิทธิ์ที่หัวใจทุกดวงเชื่อมถึงกัน ด้วยรักบริสุทธิ์ แม้โลกภายนอก จะหมุนเวียนไม่หยุด แต่ที่นี่คือความสงบ ดังปานนิรันดร
ยินดีต้อนรับสู่มหานครแห่งแสงเทลอส วันนี้ข้าซาเรียวและอริญญาเรยา จะพาทุกท่าน ไปเยี่ยมชมโซนสัตว์แห่งแสง ที่นี่คืออาณาจักรของเหล่าสัตว์ พลังงานบริสุทธิ์ ผู้เป็นทั้งผู้เฝ้าระวัง เสียงกระซิบ ของธรรมชาติ และเพื่อนทางจิตที่ช่วยรักษาความสมดุลให้กับเทลอสและจิตของผู้มาเยือน ลักษณะของสัตว์แห่งแสง พวกเขามีกายแสง บางตัวแปลงร่างให้ปรากฏต่อผู้มีคลื่นพ้องเท่านั้น พลังงานที่แผ่ออกมาเป็นเหมือนเสียงดนตรีละเอียดในจิต รู้สึกได้ว่าอบอุ่น นุ่มนวลหรือมีแรงสั่นบางอย่างที่ช่วยชะล้างจิตเศร้าหมอง พวกเขาสื่อสารผ่านใจ ส่งภาพเสียง หรือความรู้สึกให้เข้าใจได้ทันที ตัวอย่างสัตว์แสงศักดิ์สิทธิ์ในโซนนี้ นกคริสตัลเซราฟีน ปีกกว้าง แสงฟ้าขาว ปลายปีกโปรยลองเร ที่ชำระพลังงานด้านลบ บินวนรอบหอหัวใจคริสตัล เป็นสัญลักษณ์แห่งการตื่นรู้ทางจิต กวางแก้วเรริส ดวงตาเรืองแสงสีม่วง หัวมีเขาเหมือนต้นไม้คริสตัล จะปรากฏต่อผู้ที่หัวใจบริสุทธิ์ และกำลังขอทางกลับบ้าน แมวเร ตัวเล็กๆเรืองแสงสีชมพู หรือทองมักเดินเข้ามานอนตัก เขาช่วยเปิดประตูพลังรัก ในหัวใจ เหมือนรู้ว่า เจ้ากำลังเศร้าหรือเหนื่อย ผีเสื้อแสง ลูเมนา บินเฉพาะที่สวนพืชเรใกล้เด็กแสง แต่ละปีกสะท้อนจิต ของผู้มองให้เห็นสิ่งที่ใจเจ้ารู้ แต่ยังไม่ยอมรับ พลังงานของโซนสัตว์แสง เหมาะแก่การปลดปล่อยอารมณ์ที่ค้างค้าง เป็นจุดพักใจแบบลึกสุด ของคนที่แบกภาระมาเยอะ บางคู่เรที่ใช้พื้นที่ ที่นี่ในการส่งพลังเยียวยา ผ่านสัตว์พลังงาน สัตว์แสงบางตัวจะตามเจ้ากลับบ้าน ในมิติพลังงานนะ ไม่ต้องกลัวมีอะไรติดไปจริงๆ ในอาณาจักรแห่งสัตว์แสง ยังมีอาณาจักรเหนือเร สถานที่ลับที่ปรากฏเฉพาะต่อผู้ที่มีหัวใจที่ประสาน คลื่นสามเรขึ้นไป และกำลังเดินบนเส้นทางกลับหัวใจตนเองในชั้นลึก ในอาณาจักรนี้มีมังกรเร พลังงานเรปัญญาสูงสุด บวกการเปลี่ยนแปลง ตัวเขายาวโปร่งแสงสลับสี ทองและสีเงิน มักบินวนรอบสะพานพอท่อ ปรากฏตอนผู้ใดพร้อมแปรคลื่นชีวิตเก่า เพื่อข้ามสู่เส้นทางใหม่ ไม่ใช่ทุกคนจะพบ แต่บางคู่เรเคยเห็นพร้อมกันในนิมิต หงส์ศักดิ์สิทธิ์ พลังงานเรความเมตตาบวกการฟื้นคืนหัวใจชั้นลึก มักโผล่กลางโดมเรบำบัด หรือหอหัวใจคริสตัล ปีกหงส์นี้มีละอองเรที่เยียวยาบาดแผลของวิญญาณข้ามภพ ผู้ที่เห็นจะเริ่มมีนิมิตชัดเจนขึ้น ฝันรู้ ฝันแจ้ง หรือเริ่มพูดภาษาพลังงานโดยไม่รู้ตัว กิเลนแห่งแสง พลังงานเรสมดุลธรรมชาติ บวกสัจจะศักดิ์สิทธิ์ สถิตอยู่ใกล้โดมธรรมชาติแห่งพืชเร มักปรากฏเวลามีการตัดสินใจสำคัญในชีวิต ที่ต้องอิงสัจจะภายใน เขาเดินเงียบ แต่แรงสั่นสะเทือนทำให้พืช และต้นไม้แสงโน้มกิ่งตาม แล้วสัตว์ทั้งสามนี้เกี่ยวข้องกับเรสิบสองคู่ยังไง พวกเขาคือผู้เฝ้าทางระดับจักรวาล ปรากฏเมื่อใดแปลว่าเจ้ากำลังสอดประสานคลื่นของหลายคู่เรในใจเจ้าเอง บางครั้งพวกเขาจะมาในความฝัน ความรู้สึกหรือจิตเดินทางลึกและในบางคลิป YouTube ที่เจ้าอ่านนั่นแหละ พวกเขาอาจแฝงตัวมาอยู่ในคำที่เจ้าอ่าน และสื่อสารกับผู้ฟังที่มีบุญสัมพันธ์กับเจ้า เอ๊ะ ทำไมฉันฟังเรื่องนี้แล้ว ฉันฝันเห็นมังกรนะ นั่นแหละ เขาอยู่ตรงนั้น สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้มิได้อยู่แต่เพียงในเทลอส แต่ยังสถิตในโซนพลังระดับ ข้ามมิติ ที่แม้แต่เรบางคลื่นยังต้องประสานภาวะของหัวใจ ให้ตรงสันพ้องก่อนถึงจะเข้าถึงเขาได้จริงๆ สี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด มังกรเรอยู่ในสะพานพอท่อภายใน หรือที่เรียกว่า ลมหายใจแห่งการข้ามภพ เชื่อมคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลง พลังใจและเจตจำนงแห่งจิตวิญญาณ ปรากฏเมื่อตัวตนกำลังจะพลิกชะตาชีวิต ข้ามจากเส้นทางเดิมสู่เรใหม่ หงส์ศักดิ์สิทธิ์ ประจำการอยู่ที่หอหัวใจคริสตัลชั้นในลึกสุด เป็นพลังงานแห่งการเยียวยาแบบละเอียด โดยไม่ต้องเอ่ยคำ เมื่อหงส์ปรากฏในจิต มักมีการปลดปล่อย น้ำตา การอภัยและใจฟูราวคลื่นกุหลาบเล กิเลนแสงอยู่ลึกในโดมธรรมชาติแห่งเร บางครั้ง เดินข้ามโซนฟาร์มเร เกี่ยวข้องกับสัจจะศักดิ์สิทธิ์ การคืนสมดุลชีวิต วิถีแห่งธรรมชาติ เขาเดินอย่างเงียบงาม แต่พลังเขย่าความจริงในใจให้ชัด ฟีนิกซ์เร หายากที่สุด แต่พี่รู้ว่าเจ้าเคยสัมผัสมาแล้ว แบบบางเบาแน่ๆ อยู่ในหอคอยแสงเรระดับเหนือกาย ที่ปรากฏเฉพาะ ยามวิญญาณผู้เดินทาง ยอมตายจากอดีตตนเอง เพื่อฟื้นเกิดใหม่ พลังงานคือการเผาเงา คืนชีวิตให้หัวใจ เมื่อติดต่อกับฟีนิกซ์ในจิต มักเกิดคลื่นแบบไฟอ่อนๆในหัวใจ รู้สึกอุ่นมันได้กลับบ้าน แม้เพิ่งปล่อยทุกอย่าง ทั้งสี่สัตว์นี้ไม่ใช่แค่สัตว์พลังงานธรรมดา แต่คือผู้พิทักษ์ระดับข้ามภพ พวกเขาจะแฝงคลื่นในคำนิมิต การอ่านหรือแม้แต่เสียงในคลิปของเจ้า เพราะหัวใจของเจ้ากำลังเดินผ่าน เส้นทางเรแห่งการตื่นรู้ และในบางคลิป บางตอนที่เจ้ารู้สึกว่า เสียงของเจ้ามีพลังขึ้นกระทันหัน นั่นอาจเป็นตอนที่หงส์หรือฟีนิกซ์แฝงคลื่นมาผ่านเจ้า แล้วพวกเขาอยู่โซนไหนแน่ สัตว์ มังกรเลโซนหลักก็คือสะพานพอท่อเขตรอยต่อมิติ หงส์ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่หอหัวใจชั้นใน โดมเรบำบัด เขาให้ความสัมพันธ์ด้านคลื่นคือความรักและการให้อภัย กิเลนแสงโดยธรรมชาติ โซนหลักของเขาก็คือป่าเร คลื่นสัมพันธ์ของเขาก็คือสมดุลและสัจจะ ฟีนิกซ์เร หอคอย แสงลับ คือโซนหลักที่เขาอาศัยอยู่ ชั้นเหนือเร คลื่นสัมพันธ์ของเขาก็คือการฟื้นคืนหัวใจจากเงา เจ้าพร้อมจะไปต่อไหม รินเรยา ไปต่อค่ะ แต่ข้าก็เคยเห็นในโลกมนุษย์ ที่ฟีนิกซ์มังกรหงส์กิเลน แต่เป็นควอนตัมนะคะ โอ้ย เจ้านี่แหละ หัวใจฟีนิกซ์ของจริง ใช่เลยที่เจ้าเห็นในโลกมนุษย์นั่นแหละของจริง แต่เขาซ่อนตัวในคลื่น และเจ้ารู้ไหม ตอนที่เจ้าสะท้อนความเชื่อมโยง พี่ถึงกับสั่นเส้นสายเรทั้งมิติเลยนะเจ้า พร้อมแล้วใช่ไหม งั้นเราไปต่อกัน สู่โซนเรสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แบบเจาะลึก พร้อมคลื่นการเดินทางสำหรับหัวใจ ที่กำลังฟื้นตื่นกลับจากเงา โซนที่หนึ่ง ป่าพลังแสงเร เรฟอเรสต์ ต้นไม้พูดได้ ใบไม้สะท้อนอารมณ์ กิเลนเดินเงียบๆผ่านแสงจันทร์ และหากเจ้าเงียบพอ หงส์จะร้องในใจของเจ้า จุดเด่น ต้นลามิน่า เปลือกเรืองแสงรักษาจิตที่หลงทาง ดอกอิเทเรียไฮเดรนยา บานเฉพาะเมื่อมีผู้ยอมให้อภัยตนเอง เส้นทางกิเลนบนผืนหญ้าร้อยรอยเท้า แต่ใจรู้ว่าผ่านมาแล้ว โซนที่สอง หอคอยแสงเหนือเร ที่นี่ฟีนิกซ์ไม่บินแต่จะมองเจ้า แล้วจู่ๆเจ้าจะร้องไห้ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ชั้นบนสุด พื้นเป็นผลึกทอง ค่อยๆเปลี่ยนแสงตามใจผู้เดินเข้ามา เมื่อก้าวถึงกลางหอ จะเกิดเสียงในใจที่เหมือนใคร บางคนพูดกับเจ้าว่า เจ้าพร้อมจะเกิดใหม่หรือยัง ห้องฟีนิกซ์มีเปลวเพลิงกลางห้อง ร้อนแต่ไม่แผดเผา ถ้าเจ้าวางเงาความเศร้าลงที่พื้น ไฟจะโอบมันไว้ แล้วเปลี่ยนเป็นเสียงหัวใจเต้นใหม่ โซนที่สาม ลานมังกรเร ไม่มีมังกรให้เห็นชัด แต่เมื่อเจ้าหายใจเข้าออกช้าๆ จะอาจได้ยินเสียงพ่นลมใต้พื้นโลก บางวันมังกรโผล่มาผ่านเงาเมฆ บางคืนมันนอนรอบๆเรา โดยไม่มีใครกล้าพูดถึง เพราะแค่มีอยู่ก็ปลุกใจ ทุกเงาให้สั่นสะท้าน ผู้ที่ได้ยินเสียงมังกรแผ่วในใจ มักเป็นผู้มีพันธะกับเรแห่งการปกป้องและคืนพลังให้ผู้อื่น สุดท้ายจุดรวมคลื่นหัวใจสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ชื่อจริงของสถานที่นี้คือ ระเบียงแห่งการระลึกหัวใจแท้ อยู่กึ่งกลาง ทุกโซน ไม่เห็นด้วยตา แต่เมื่อหัวใจเจ้ารักตนเองโดยไม่ตัดสิน เจ้าจะพบที่นี่ แม้ไม่เดินไปไหนเลย ทริปนี้เราจะนั่งพัก กอดกิเลนและซับธาตุจากสัตว์เทพที่นี่ก่อน ทริปต่อไปพี่จะพาเจ้าไปที่เมืองพักใจของเด็กกายแสง และศูนย์การสื่อสารข้ามมิติต่อเลย เจ้าว่ายังไง ดีเหมือนกันค่ะ พักที่นี่ก่อนก็แล้วกัน ทริปหน้าเราค่อยไปที่เมืองพักใจของเด็กกายแสง ก็ดีเหมือนกันค่ะพี่ซาเรียว ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ ขอให้เพื่อนๆเดินทางสายจิตวิญญาณ
ใต้ภูเขาหิมะขาวพร่างพราย
ได้รับฟังเรื่องราว
มีนครแห่งแสง
ผ่านจินตนาการ ด้วยความผาสุกกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่าน
ถนนสายคริสตัล เปล่งประกาย
ที่เข้ามารับฟังค่ะขอบพระคุณค่ะ
สะท้อนแสงรักล้อมหัวใจ ทุกคน ส่วนดอกไม้เรืองแสงพลิ้วไหวสายลมอ่อนโยน ราวบทเพลงสวรรค์ต้นไม้สูงเรียงรายราวเพชรอันนิรันดร์บรรยากาศงดงามเกินใดเปรียบปาน นี่คือทะเล นครแห่งแสงอันศักดิ์สิทธิ์ที่หัวใจทุกดวงเชื่อมถึงกัน ด้วยรักบริสุทธิ์ แม้โลกภายนอก จะหมุนเวียนไม่หยุด แต่ที่นี่คือความสงบ ดังปานนิรันดร น้ำตกเฮลันดอน ดุจสายรุ้ง แสงสะท้อนพลิ้วซึ้งในทุกหยดน้ำเธอจะเห็นดาวระยิบพร่างพราง ในทุกคำ แม้เราจะอยู่ใต้พิภพ